เกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะในวันนี้ผมมีงบอยู่ประมาณ 333 คูปองนั่นเองนะครับผมและซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นกิจกรรม5คูปองของไอ้เจ้า elsu กับวูคองตัวนี้ แต่ว่าผมไม่ได้ต้องการสอง skin ที่มันโชว์นี้นะครับผมนะแต่ก่อนที่ผมจะไปเล่นนะครับผมนะผมขออนุญาตแบบว่าซื้ออันนี้ก่อนกันละกันนะครับผมนะเขาเรียกว่าอะไรซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อนะเพราะว่ามันบัตรเปลี่ยนชื่อมันลดราคานะครับผมนะคือแบบโคตรดีเลยนะครับผมนะนี่ครับผมนี่ฮะ10ใบ เขาเรียกใบละ22คูปองนะครับผมนะสามารถซื้อ10ใบนะก็10ใบก็200คูปองก็ถือว่าแพงอยู่นะครับแต่ว่ามันถูกจากเดิมมากๆจากเดิมไม่เท่าไหร่อ่ะ180ป่ะผมจะไม่ได้นะครับผมนะแต่ก็ลดราคามาดีมากนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่าสนใจอยากจะเปลี่ยนชื่อสีนะครับผมนะสามารถติดต่อมาทางไลน์ผมได้เลยนะครับผมรับเปลี่ยนชื่อสีด้วยนะครับผมนะก็ไม่ได้ฟรีนะมีค่าเสียเวลาให้ผมด้วยนะครับผมนะให้ ใครอยากจะจัดก็จัดได้เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการซื้อ2ใบนะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะเดี๋ยวผมให้ดูนะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูในครั้งคือตอนแรกคือ มันบั๊กหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะผมแบบเดี๋ยวผมไม่ให้ดูผมก็อยากจะเปลี่ยนชื่อเหมือนกันแหละเนี่ยอันนี้คือผมมีบัตรเปลี่ยนชื่ออยู่7ใบใช่ไหมผมต้องใช้9ใบนะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนชื่อนะครับผมเนี่ยแล้วก็ เขาเรียกอะไรผมมีอีก2ใบตรงนี้คือมันไม่นับรวมกันผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะนี่เห็นปะ มันเห็นปะมี2ใบมันครบแล้วนะครับ7 8 9นะครับผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นะมันเหมือนไม่ได้นับไอ้เจ้าตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับใครรู้ว่าคอมเมนต์มาทีนะมันบั๊กหรือว่ามันหมดอายุ <laughs> บัตรเปลี่ยนชื่อไม่หมดอายุเดี๋ยวกูเพิ่งรู้นะครับผมนะดูดิมีอีก2อันนะใช้เพื่อเปลี่ยนชื่อนะไม่สามารถกดใช้ได้นะอันนี้เห็นปะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบอันที่แบบ ปกตินะครับผมนะเนี่ยปะมี7อันนะใช้งานเพื่อเปลี่ยนชื่อนะใช้เหมือนกันนะถ้ากดปุ๊บก็จะขึ้นอย่างนี้ขึ้นมานะครับผมนะเห็นปะผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะอันนี้ เจมเห็นก็แก้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับแต่ไม่ทันแล้วผมซื้อละ เดี๋ยวเก็บไว้เปลี่ยนชื่อนะครับผมเนาะ โอเคฮะอย่างที่ผมบอกนะสำหรับใครที่แบบว่าสนใจอยากให้ผมเปลี่ยนชื่อสีให้นะครับผมนะก็ติดต่อมาผมได้เลยนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็ งบเราเหลือประมาณ289คูปองนะครับผมเนี่ยเราจะมาเล่นกันดีกว่าซึ่ง skin ที่ผมเล็งนะครับผมนั่นเป็น skin ของมาลอดนั่นเองนะครับผมนะซึ่งมาลอดคือผมช่วงนี้ผมเก็บเม็ดอยู่ด้วยนะครับผมนะก็อย่าลืมนะเวลากดเล่นนะครับให้กดเล่น15ครั้งแล้วก็ โอ้โหคือผมเอาตรงนะถ้าจะเล่นกิจกรรมนี้ถ้าอยากจะได้จริงๆนะคือผมต้องยอมสังเวย45คูปองว่ะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมต้องยอมสังเวยมันนะครับผมนะเพราะว่าเราจะติ๊กเอานั้นออกนะครับผมดูบูคองแม่งไม่มีคนเอาเลยเหรอดูดิ จะหมดอายุแล้วเนี่ยจะหมดเวลาเนี่ย บูคองไม่มีคนเอาเลย โอ้โหดูดิ วูคองไม่มีคนเอาเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะทำการสังเวยนะครับ45คูปองนะเพราะว่าเราต้องไปกดติ๊กนะครับผมกดติ๊กแบบว่าไม่ต้องแสดงหน้านี้อีกนะมันจะมีขึ้นหน้าต่างอะไรขึ้นมาไม่รู้นะครับผมนะก็ มันกวนตีนอะเอาง่ายๆนะครับเกม ให้ผมไม่เห็นป่ะเวลามันจะขึ้นอย่างเงี้ยเห็นป่ะเราต้องมาสังเวยตรงเนี้ยแบบไม่ต้องแสดงอีกเรากดยกเลิกไม่ได้นะผมนะเห็นป่ะมันเราต้องกดยืนยันเราต้องสังเวยก่อนนะครับกิจกรรมนี้เอ้ยโคตรเหี้ยเลยผมบอกไว้ให้ เอ้ยอันนี้ก็ได้นะ มาสังเวยอันนี้ก็ได้ ป่ะเราต้องกดไม่แสดงอีกตรงนี้แล้วกดยืนยันนะครับผมนะเอาได้เฉย <laughs> เอาได้เฉยเลยโอเคนะครับผมนะคือตอนนี้ผมสังเวยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็เมื่อกี้มันแค่10 ครั้งมันก็ได้เลยป่ะผมไม่ได้ดูอ่ะ โอเคนี่ก็รอมาหลอดออกนะครับผมนะมาหลอดจะเป็น skin มาหลอดหุ่นยนต์นะครับวันนี้ผมจะมาล่า skin ตัวนั้นนะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวก็จังหวะนี้ก็ได้แค่รอนะครับว่ามาหลอดจะมาตอนไหน โอ้โห elsu หมดเร็วมากนะกิจกรรมนี้นะครับผมก็ได้เขาเรียก elsu ที่ผมได้ผมก็ได้จากกิจกรรมนี้นะครับใครอยากรู้วิธีการสุ่มนะก็ไปดูคลิปผมได้เลยนะครับผมนะฮะก็ใช้งบประมาณ100บ้านนะครับผม2เวย1ครั้งนะครับผมนะ2ครั้งปะ ตอนนี้มาหลอดยังไม่โผล่มาเลยนะฮะทุกคน ผมว่าผมต้องเล็ง skin อื่นแล้วถ้ามาหลอดไม่มานะครับผมนะ ผมตอนผมจะอัดคลิปอะผมเห็นอยู่นะฮะแต่ว่าอันนี้แม่งไม่มาเลย เอสุมันก็เอสุหมดโคตรเร็วทุกคน เอสุแบบว่า1 วิอ่ะ1 วิจริงๆนะครับผมนะฮะคือแบบมาปุ๊บหมดเลย เอ้าเฮียผมไปเหอะกดหน้าจอไอ้แค่เลยโอ้เฮีย เอาอะไรเนี่ยก็ผมไปเหอะกดนะครับนะก็คือถ้าเราไปติ๊กแบบสังเวยแบบเมื่อกี้แล้วก็คือพยายามอย่าไปแตะโดนหน้าจอนะครับผมถ้าแตะโดนหน้าจอเมื่อไหร่แบบ มันลั่นแน่นะครับผมนะเฮ้ย อะไรวะเนี่ยกูโอเคตอนนี้คือผมบอกว่ารอมานานแล้วคือไม่มาสักทีนะผมรอเอาโอเมน skin ไทยก็ได้ ไอ้เชี่ยไม่ทัน โอ้โหคือเขาเรียกอะไรมาหลอดมานานมากแล้วคือแบบแม่งไม่มาสักทีนะผมเล็งอีกตัวนึงก็คือแบบโมเลน skin ไทยไม่ใช่โมเลนเนี่ยโอเมน skin ไทยแล้วก็วูคอง skin หุ่นยนต์ก็แล้วกันนะครับผมนะฮะก็สอง skin นี้ มีคนแย่งเยอะอยู่นะฮะแล้วก็เอซูอีกตัวหนึ่งเอซูผมมีแล้วนะครับผมดูเอซูแม่งหมดโคตรเร็ว ออกมาวูคองมาทุกคน ไอชื่อคือแบบมาหลอดไม่มาสักทีอะวูคองมาครับผมวูคองนี่คนแทบไม่ค่อยซื้อนะแต่ก็ รอ ใช้สมาธินิดนึงนะฮะ มันจะแบบว่าปรูดช่วงสุดท้ายอ่ะเราต้องกดให้ทันนะครับผมนะ เอาบอกว่ามีคนเอาไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาวะเอาแน่อันนี้เอาแน่ เฮ้ยเชียร์กดไม่ทัน ไอ้เชี่ยผมว่าแล้วมันปรูดช่วงสุดท้ายนะครับไอ้เชี่ยเฮ้ยไม่ทัน เอา ไม่เอาเฮียเอ้ยหมดเวลาเอามันหมดเวลาแต่ว่ามันแจกรางวัลให้คนอื่นหมายความว่าไงว่ามันจะสุ่มเหรอกิจกรรมนี้ผมยังไม่แน่ใจนะ ถ้าหมดเวลาแล้วคนที่ซื้อไปมันจะ สุ่มเหรอเอ้ยลิงมาอีกแล้วทุกคนมีลิงมาอีกแล้วคือมาหลอดจะไม่โผล่มาเลยเว้ยตอนเนี้ย skin ที่ผมอยากได้
In your brain, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change.
อย่ากระพริบตาฮะช่วงนี้
Bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game.
เฮ้ยโอ้โห กดไม่ทัน
Brain till you're feeling no more pain.
เอาแน่เอาแน่ เอาผมจะกด90ปุ๊บผมกดเลยมา ผมไม่กลัวละคือเสียก็ช่างมันนะหรือดีกว่าไม่ทัน หรือคลิปมันจะยาวไปไม่ใช่หรอก48แล้ว130เฮ้ยกูกดเลย เอาไอ้เหี้ยเกิดความผิดพลาดอะไรวะเนี่ยโอเคมาใหม่นะครับเมื่อกี้มันเกิดเพราะความผิดพลาดอะไรก็ไม่รู้โอ้โหเฮ้ยบาลอดมาไอ้เหี้ยโอ้โหในสุดบาลอดก็มา เหี้ยผมไม่เอาเลยผมรอบาลอดจะมีคนเอาเปล่าวะ เฮ้ยมี โอ้ยเหี้ยเกิดความผิดพลาดกิจกรรมโอ้กูจะบ้าตายไอ้สัตว์อะไรวะนี่เกม ไอ้เหี้ยแล้วคือแม่งมันนานๆทีแม่งกว่าจะมาโหแล้วแม่งหมดไปละโอ้โห โอเมนก็ได้มา ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงมาหม่อยกูไม่ว่าเลยอะไรวะนี่เกมเว้ยโอเคโอเมนนะ โอ้โห สุ่มไปแล้วด้วย โอเคลิง เอาสักทีเถอะไอ้เหี้ยขอร้องล่ะ โอ้แม่งพลาดอีกแล้ว skin ลิงตัวนี้ ไม่มีคนเอาเลยแล้วคือมาหลอดมันก็ไม่โผล่มาสักทีเว้ยคือแบบว่ามาตัวเดียวแล้วก็หายไปยาวเลยเดี๋ยวกูแจ้งเอสูด้วยอีกรอบเดี๋ยวผมจะกดแจ้งเอสูแม่งดูนะ คือกดเลย โอ้เกิดข้อผิดพลาดมันเป็นเหี้ยอะไรวะกิจกรรมนี้กูไม่เข้าใจว่ะเหี้ย กูนี่ละกูไม่เล่นแม่งเลยเหี้ยเดี๋ยว เฮ้ย skin ลิงเอาแน่ โอ้ไม่ได้เฮ้ยโอ้ ผมกดเร็วไปเมื่อกี้โอ้แต่ว่าไม่กลัวไม่ทัน มาทุกคนมาหลอดเฮียผมรอไปชั่วโมงนะครับผมนะชั่วโมงนึงแม่งมา3รอบนะครับผมสำหรับไอ้มาหลอดนะครับผมเนาะ เฮียผมว่า ดวงผมต้องมากับมาหลอดแน่เลยวะ อยู่ไหนข้างล่าง ปล่อยลิงเลย เฮีย40เฮียคนมันกดทีละ10เลยอะ30 120 110 100เฮียกดทีหนึ่งเฉยกดเลย เอ้า อะไรวะเฮียกูไม่เล่นแล้วกิจกรรมเฮียกระจอก อะไรของแม่งวะ ไอ้เหี้ยมันเป็นโอ้กูนี่วะเฮียกูไม่เล่นละกิจกรรมนี้ แม่งกวนตีนดิ โอ้ยเสียความรู้สึกวะ เสียความรู้สึกมากถึงมากที่สุด ไม่เล่นละ กูไปสุ่มดีกว่า ไอ้กูไปสุ่มดีกว่าไอ้กูรอมาตั้งนาน โอเคผมจะมาสุ่ม skin วิล่ากันแล้วกันนะวันนี้ผมก็ยังก็จะผ่านเขาเรียกอะไรคูปองให้หมดกันแล้วกันนะครับผมนะหรือว่าจะเก็บไว้สุ่มต่อเรื่อยๆดีว่าแต่แม่งมันนานเกินนะแม่งกว่าจะมานะครับเสียเวลานะเอาจริงว่าเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เนี่ยกล่องวิล่ากูอยู่ไหนวะ เฮ้ยหรือเอากล่องพวกนี้ โอ้มันได้แน่ๆเลยนะโอ้แต่คูปองไม่พอ ไม่เอาผมยังได้วิล่า skin ใหม่วิล่า skin ใหม่ก็ดีเหมือนกันนะ มา เฮ้ยพอดีเลย20กล่องโอ้โห เปิดเลยละกันมา เชี่ย เสียเวลาชีวิต โอ้โหนี่เสียเวลาชีวิตไอ้เหี้ยจาก180คูปองแรก100 180เพชรเป็นไงอะเหี้ยคุ้มไหมอะ โอเคบ้าผมเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย